โอเคนะครับผมก็กลับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Free Fire ให้ทุกคนดูนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนการ สอนวิธีการไต่ rank โซโล่กันนะครับ แรกเลยนะครับ แล้วก็เลือกเมืองที่เราจะโดดนะครับ คือ เมืองไหนก็ได้ครับที่เราคิดว่าไม่มีคนลงด้วย นะครับ คือ แบบนี้ผมก็จะเลือกโดดที่หมู่บ้านริมแม่น้ำ นะครับ เพราะว่า มันไกลไง มันไกล ผมก็ ฟาร์มเลยนะครับ ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มนะครับ แล้วก็รีบไป จุดที่เราจะไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผม ฟาร์มเสร็จกันเลยนะครับ ไปเลย ก็ผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะออกที่หมู่บ้านริมแม่น้ำนะครับ คือ การ เก็บแรงเนี่ย เราจะเดินขอบขอบวงก็ได้ จะแคมป์ก็ได้นะครับ แต่ ผมจะเลือก เดินขอบขอบวงแล้วกัน แล้วตอนนี้ก็ มีคนยิงหลังเรานะครับ เราจะเลือกหนีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต้นเกม ยิงเลย เดินเถื่อน เราจะสู้ก็ได้หรือจะเลือกหนีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราชนะก็เลือก สู้ไปเลยนะครับ ก็เดินขอบวงไปเลยนะครับ ข้างหน้ามีป้อมนะครับ คือป้อมเนี่ยเราอย่าวิ่งตรงๆเข้าไปหาป้อมเลยนะครับ คือแบบ กลัวว่ามีคนดักยิงเราก็ได้นะครับ ก็วิ่งเฉียงๆไป ตอนนี้มีคนข้างหน้าครับ มีตัวหนึ่งในโดรน ตัวหนึ่งครับ เขาเล่นตามสเต็ปเราไป ทั้งสองตัวแล้ว แล้วก็เล่นเนินนี้ไปก่อนนะครับ อย่าพยายามที่ เข้ากลางวงเลยครับ กลางวงอะครับ แล้วก็เล่น ผมว่าเล่นขอบวงน่าจะปลอดภัยกว่า ขอบวงอะ ตอนนี้แล้วก็อัพเกาะก่อนเลย เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยทนทานขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินเดินเดินแล้วก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะ เลือกแคมป์ดีกว่าครับ ขี้เกียจแล้วเด้อ ขี้เกียจเดินหาละ ขี้เกียจเดินหาคนละ เดี๋ยวผมจะขึ้น แคมป์บนนี้แล้วกันนี่บนสีเหลืองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นี่เราตั้งกับระเบิดก่อนเลย กลัวมีคนขึ้นนะครับ เฮ้ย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  โดนกูได้ไงเนี่ย โดนได้ไงเนี่ยไม่ตั้งละไม่ตั้งละ ก็อยู่บนนี้เลยนะครับ เหมือนครั้งแรกเหมือนจะมีคนนะครับแล้วก็ อย่ายิงเลย รอดูแบบจังหวะดีๆอ่ะเหมือน ใส่ชุดเดียวตายอะประมาณเนี้ย จังหวะนี้แหละผมจะเปิดเลย ยังไม่ขึ้นหัวเลยว่ะเอ้ยเฮ้ยไอโวโอ้ย ไอโวตั้ง ข้างล่างเลย เอาจะลง ว่าเขาหัวเม็ดนึงเฮ้ยใจเย็น เรายังใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับ เดี๋ยวจะร้อนกลัวว่าแหล่งเราตกนะครับ ก็รอดูเขาเลยเหมือนเขาจะขึ้นบนตู้คอนเทนเนอร์เลย โอ้ยไม่โดนเลย ยิงข้างหน้าเนี่ยดูหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังเข้า เหมือนเขาจะวิ่งมาลงที่ไอวอลเราเอ้ย เอาได้ไงเนี่ยเอ้า บักเนี่ย เอ้ย ตอนนั้นดูช่วยเฮ้ย ยิงหัวไปยิงหัวไปยิงหัวไปโอ้แตกครับ งูใช้ได้นะมึงเนี่ย บักเนี่ยสลับปืนไม่ได้เลย ใจวัวกันไปใจวัวกันไป ถ้าเต้นนิดนึงนะครับ ตอนนี้ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ลองบีนะครับแล้วก็เราค่อยไปนะครับก็ค่อยไปเข้าวง ตอนนี้วงก็กำลังจะมาแล้วนะครับแล้วก็ ไป เข้าวงก็วงเยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคครับก็ไปเข้าวงเลย ก็เหมือนเดิมนะครับก็อยู่ขอบวงก่อนไป เราเล่นเดินนี้เลยน่าจะได้เปรียบกว่า เหมือนจะมีศัตรูทางซ้ายมือนะครับ เหมือนเขาไม่เห็นเรานะ น่าจะไม่เห็นมั้ง ลองยิงเขาครับ แล้วก็ดูจังหวะดีๆเลยนะครับ นี่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละนี่แดงเขื่อนนี่แดงเขื่อนนี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เขาจะเข้าวง เราอยู่ที่ตรงหินนี้ก่อนเลย ขอเข้าแจ่มหน่อยแล้วกัน เฮ้ย
Nope.
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย มือสั่นเนี่ย ไต่หัวไปไต่หัวไป เฮ้ยสี่นัดไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย ส่วนกูนิดเดียวนี่ เลือดกูหายเลย ยิงไม่โดนเลย วิ่งมาข้างๆก็เซอร์ไพรส์ดิครับ ใส่ดิครับ เอาสองควงก่อนเอาสองควงก่อน เออก็ตอนนี้ก็เหลือ1-1แล้วนะครับ ก็แบบชิวๆอะ มาอยู่ตรง แล้วก็ออกมาอยู่ตรงที่หินนี้ก่อนเลย รอเขาออกมานะครับ นี่เขาออกมาแล้ว ว่าละยิงเลย เขาหัวเม็ดนึงเหมือนจะเจ็บนะมันจะเจ็บ เราดันไปเลยดันไปเลย โอ้ยเปื้อ มาหัวแตกไปเลยหัวแตกไปเลย หัวแตกเลย มีบูย่าด้วยบูย่าด้วยเออดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งชิวๆเฮ้ยบอกแล้วว่าขึ้น 100% ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ที่ เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย